เด้ อยู่กับผมโฮจุนไทชินะครับผมนั่นนะตอนนี้ผมอยู่ในเกม GTA V นะครับผมและในวันนี้เนี่ยผมจะเอารถคู่ใจนะครับ คันนี้นะครับรถคู่ใจ นี่นะครับผมรถคู่ใจอะไรไม่รู้จำไม่ได้ครับผมผมจะไปทำการกับ เอาไปยิงกับคนปืนนัดเดียวนะครับผมแบบยิงปั้งเดียวแบบใส่กระสุนนานนะ แต่ยิงนัดเดียวอ่ะคือตายอ่ะนัดเดียวคือตายอ่ะ จัดการเลยเลยจัดการเลย มา โอ้ยหมดเซิร์ฟเลยสัตว์ จบไป
เฮ้ย
คุยเลยไม่รู้
มีปัญหาเหี้ยอะไรเปล่าครับ
คุยเลยครับคุยเลยครับเอาแล้วครับจังหวะนี้เกิดการฆ่ากันขึ้น ไปจ้า ไปจ้า ก็ลงเซิร์ฟ ไปเกมเซิร์ฟนี้ไม่บ่อยนะครับถ้าเขาไม่แบนผมนะ ไปแล้วจ้า ไป <laughs> เคยโดนแล้วครับผมเคยโดนแล้วมันโง่จริงเนาะไอ้เชี่ยเนี่ย
Nope.
แบบล็อกรถก่อนล็อกเรียบร้อยเดี๋ยวโดนแย่งเดี๋ยวโดนแย่งเผื่อตายเผื่อตาย เอาเฮ้ยทำไมทำเงี้ยครับใจเย็นดีโอ้โหดูดีโอ้โหทำเพื่ออะไรอ่ะ คุยอะไรสัตว์พูดคุยอะไรพูดคุยอะไรหุบปากเสียหุบปากหน่อยหุบปากหน่อย โอ้ย ใจเย็นดิเฮ้ยเขาบอกคำจา
เสื้อแดงอ่ะเสื้อแดงอ่ะอะไรอ่ะเมื่อกี้
อะไรอ่ะ
ยิงคนอื่นเขามั่วน่ะไปยิงคนอื่นเขามั่วน่ะเออเสื้อแดงอะไรอ่ะ
คุยอะไรแล้วมันคุยอะไรสัตว์หุบปากไอ้ควาย
อย่าไปชนในเซฟไปอย่าไปชนในเซฟอย่าไปชนในเซฟ
แล้วคุยอะไรใช่ไหม
บ้านไม่ขึ้นเหรอ
แล้วคุยอะไรสัตว์หุบปากไอ้เหี้ยไม่มีใครคุยด้วยเหรอไอ้เวร
ไม่ไป
ถามคุยอะไรสัตว์
หล่ออ่ะ
แล้วก็หลอกพอตัวครับ
ไปบ้านแมคเคิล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 กู
โอ้ นี่ขนาดหล่อพอตัวเนี่ยผมยังตัดไม่เป็น ดูผมดิดูผมดิยังตัดไม่เป็นเลยอ่ะดูดิ
คุยอะไรล่ะแล้วคุยแล้วก็ผมคุยอะไรควาย
ตั้ง
คุยอะไรออกไปสัตว์
เฮ้ยแก่
ไปสัตว์ คุยอะไร เอาเลยครับผม เอาเลยครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมในเมื่อไอ้เชี่ยจ่านะมันเจลผมนะครับโอเคครับผมก็ได้ทำการเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะผมแล้วเจอกันผมบ๊ายบายจุ๊บๆ